แนะนำอะคริลิกใสนะครับสำหรับการ แปะป้ายทะเบียนวงกลมของรถยนต์เรานะครับผมซึ่งก็จะเป็นอะคริลิกใสแบบนี้ทดแทนตัวเดิมนะครับที่อาจจะบดบังในการมองเห็นได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นจากตัวทึบเป็นตัวใสแบบนี้นะครับราคาไม่แพงด้วยท่านผู้ชมลิ้งค์สั่งซื้อจะแปะไว้ในคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดตัวเดิมออกก่อนนะครับผม อ่าปุ๊บจากนั้นก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปก่อนจะใส่ก็เช็ดก่อนนะครับเอาทิชชู่เช็ดก่อนนะครับผม โอเคเราเช็ดก่อนนะครับผมเช็ดให้สะอาดเลยนะครับ ตำแหน่งก็ติดบนๆหน่อยก็ได้ท่านผู้ชมเป็นอะคริลิกใสแบบนี้จะทำให้การมองเห็นนั้นดีขึ้นนะครับไม่ต้องบดบังเยอะอันนี้เขาจะมีกาวมาให้ในตัวเลยนะครับผมเราก็แค่ลอกตัวเทปออกก่อนนะครับนี่ลอกปุ๊บก็ติดได้เลยนะครับผมมีอยู่สามด้านด้วยกัน โอเคตอนนี้ลอกครบแล้วนะครับแล้วก็เอามาแตะตำแหน่งตรงที่เราต้องการนะครับผมก็เน้นชิดๆหน่อยนะครับเอาแบบนี้นี่ผมมันจะประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บแตะลงไปเลยปรึ้งนะครับ นี่แตะให้แน่น ทุกมุมนะครับผมทุกมุมเลย มันก็จะเข้าแน่นพอดีเลยนะครับ โอเคจากนั้นก็เอาป้ายทะเบียนวงกลมใส่เข้าไป โอเคแล้วก็สอดป้ายทะเบียนวงกลมเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เสร็จเลยท่านผู้ชม เสร็จเลยนะครับก็หันด้านหน้าออกด้านนอกแค่นี้เลยท่านผู้ชม เยี่ยมมากๆเลยครับ